สวัสดีครับรากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เดินทางมาที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อขุมเงินนะครับอยู่ที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่มาติดตามเรื่องราวโครงการมวยไทยต้านภัยยาเสพติดตอนนี้ผมอยู่กับทั้งสามท่านนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ เอกพันธ์ธรรมสาโรนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าตึงนะครับและพี่จักรพัฒน์นะครับ นามสกุลรักลากศิลป์นะครับหรือที่เรารู้จักกันดีในนามซีอุยสอสนั่นชัยนะครับสวัสดีครับพี่กั้งนะครับชื่อว่าปัณวิทย์ปั้นทิมนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์นะครับหรือว่าเป็นผู้มีอุปการะสำหรับค่ายมวยแห่งนี้ต้องขอถามพระอาจารย์ก่อนครับพระอาจารย์ครับช่วยเหลือค่ายมวยยังไงบ้างครับ
ก็ โดยการช่วยเหลือโดยให้ ซีอุยเป็นการ ขาดเหลืออะไรให้บอก บางครั้งก็ด้านอาหารขนมของบำรุง หลายสิ่งอุปเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลาย บางครั้งบางทีก็ อย่างซีอุยโทรโทรไปบอกอาจารย์ขาดตรงนั้นขาดตรงนี้อ่ะก็มาเอา
พอเรามาเห็น ความทุ่มเทของซีอุยแล้วก็มีเด็ก ด้อยโอกาสเด็กซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กยากจน
ครับ
อยู่ และให้โอกาสเด็กพวกนี้เพื่อต่อยอดให้มีอาชีพ อาชีพของตัวเองทีนี้ผมก็เล็งเห็นว่า มวยไทยนะ มันน่าจะเป็นอาชีพหนึ่งได้
ครับ
อ่าเสร็จแล้วพอ มี ผู้ฝึกสอนอย่างซีอุยเขาเอาจริงเอาจัง เราก็ยังสามารถที่จะต่อยอดไปให้ไปสู่ระดับระดับโลกระดับประเทศระดับโลกเรา อนาคตคือ กำลังคุยกับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่
ครับ
ที่ว่าจะสร้าง สนามมวยมาตรฐานที่เกิดขึ้นเพื่อต่อยอดเด็กพวกนี้
ครับ อืม
จุดประสงค์ก็เพื่อไม่อยากให้ มวยไทยมวยคาดเชือกซึ่งเป็นตำนานของคำว่ามวยไทยเนี่ย ผมไม่อยากให้มันเลือนหายนะอยากต่อยอดให้น้องๆไปหากสักวันหนึ่งไม่มีผมเนี้ย
ครับ
เด็กพวกนี้เขายังมีอาชีพตอนนี้คือมวยไทยเขาไประดับโลกกันแล้ว
อืม
นะฮะก็คือเมื่อก่อน ในความคิดความอ่านเขาอาจจะมองว่า ต่อยมวยไปก็ได้แต่เจ็บต่อยไปทำไมแต่ตอนนี้เขาคือเป็นศิลปะของแม่ไม้มวยไทย นะฮะผมอยากให้เด็กไทยอ่ะหันมารักมวยไทยมากขึ้นเพื่อไม่อยากให้มันสูญหาย
ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อขุมเงินบ้านแม่ตาดอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่เกิดจากแนวคิดของจักรพัฒน์รักลากศิลป์หรือซีอุยสอสนั่นชัย อดีตนักชกมวยไทยและมวยคาดเชือกชื่อดังนะครับ ที่ต้องการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์หมัดมวยให้กับเยาวชนที่มีสัญชาติไทยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายถึงขั้นทิ้งเงินเดือนหลักแสนบาทจากการเป็นเทรนเนอร์ในต่างประเทศมุ่งมั่นกลับบ้านเกิดเริ่มนับหนึ่งใหม่สร้างค่ายมวยแห่งนี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆบางส่วนก็ได้รับบริจาคบางส่วนก็ใช้เงินส่วนตัวซื้อเอานะครับปัจจุบันมีเด็กๆในพื้นที่เข้ามาฝึกซ้อมประมาณสิบห้าคนอายุระหว่าง สิบถึงสิบหก ปี สิ่งที่ต้องการด่วนคือบ้านเลขที่นะครับเพราะเคยยื่นไปนานแล้วแต่เรื่องเงียบหายไปถ้าได้บ้านเลขที่มาก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาใช้เป็นของตัวเองตอนนี้ไฟฟ้าต้องไปขอต่อจากชาวบ้านโชคดีว่าน้ำประปายังมีอบตเนี่ยยังคอยให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือในอนาคตอยากจะหางบประมาณมาสร้างที่พักให้กับเด็กๆเพราะที่ผ่านมานอนเบียดเสียดกันอยู่ภายในกระท่อมสภาพทรุดโทรมพักผ่อนไม่เพียงพอมีผลกระทบเวลาขึ้นชก และที่สำคัญอยากได้หลังคาโรงยิมมวยใหม่นะครับเพราะว่าใช้สังกะสีเก่าๆมามุงเวลาเด็กซ้อมฝนตกลงมาเวทีเปียกลื่นไม่สามารถซ้อมได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำลงไปเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เขาได้จดจำเอาไว้ว่ามวยไทยมรดกไทยมันจะอยู่กับคนไทยต่อไปแหละครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดต้องการช่วยเหลือติดต่อเข้ามาได้ที่เพจรากหญ้ากีฬาไทยได้เลยนะครับเราพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนครับ
ผมก็ขอบคุณทีมงานนะอาจารย์นะครับแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็พี่พิธีกรนะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ที่มาในวันนี้คือเท่ากับทุกท่านให้โอกาส
ครับ
เด็ก และเยาวชนที่นี่
ครับ ครับ
และมันไม่ใช่จบที่นี่ที่เดียวนะเยาวชนทั่วประเทศไทยนะครับ เรียนฟรีครับผมที่นี่ถ้าหากว่าท่านได้มีโอกาสมา ผมยินดีต้อนรับเสมอครับผม
ครับ
ครับผมพี่
มวยไทยมรดกไทยหวงไว้ให้กับลูกหลานนะครับอย่าลืมรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโครงการมวยไทยต้านภัยยาเสพติดมานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีฉิมจิ๋วรายงาน